คุยคำยังไงก็นะปลาแดกบองบ่เค็มจ้ะอืมอืมเอาสวัสดีจ้าพี่น้องจ๋ามื้อนี้สาวตายสิพาพี่พาน้องเฮามาเฮ็ดปลาร้าบองหรือว่าปลาแดกบองบ้านเฮานั่นเองจ้ะสำหรับเครื่องเทศที่เฮาสิใส่กว่ามื้อนี้ก็สิมีกระเทียมมีข่ามีพริกแห้งพริกสดตะไคร้หอมหัวแดงนะจ๊ะเนาะแต่ว่าสำหรับใบมะกรูดนี้เฮาสิบ่ได้เอาไปคั่วเด้จ้ะเฮาสิเอาไว้ใส่ตอนท้ายเนาะหั่นใส่ตอนท้ายเดี๋ยวสาวตายสิพาไปอั่นล้างปลาแดกก่อนเอาปลาแดกไปล้างก่อนปลาแดกมื้อนี้ของเฮาสิเป็นปลาแดกเวียดนามจ้ะเป็นกระปุกแบบนี้นะเดี๋ยวเราจะมาสับจ้ะเพราะว่าเราล้างแล้วเนาะล้างเอาน้ำเค็มมันออกมาสับปลาแดกสับอ่าสับจนละเอียดประมาณนี้เลยจ้ะนี่แล้วก็พักไว้ก่อนเนาะเดี๋ยวเราจะเอาเครื่องเครื่องสมุนไพรไปคั่วน้ำมันใส่หน่อยหนึ่งจ้ะใส่ข่าใส่ใส่ทุกอย่างแหละจ้ะเว้นเว้นใบมะกรูดเพราะว่าใบมะกรูดจะเอาไว้ใส่ที่หลังนะจ๊ะแล้วจ้ะมันสุกอะจนอ่อนโตจนมันสุกจนมันรู้สึกว่ามันเป็นกลิ่นหอมๆเป็นสีใหม่ๆเป็นสีใหม่ๆเนาะตำจนมันละเอียดเลยจ้ะสับไว้ใส่เครื่องสับไว้ใส่เลยจ้ะแล้วก็ตำให้มันผสมกันให้มันเข้ากันอีกรอบนึงตำไปวางนึงแล้วเราก็เอาเครื่องปรุงใส่จ้ะไม่อย่างไรมีน้ำมะขามเปียกไม่ต้องปรุงอย่างหลายจ้ะเพราะว่าปลาแดกมันแซ่บแล้วมันเค็มแล้วเนาะหรือผู้ใดมักหวานก็ใส่น้ำตาลแล้วแต่ความชอบจ้ะปรุงรสเอาเนาะซิมปรุงรสเอาเอาพริกป่นใส่ให้มันไอเพิ่มสีสันนะเพิ่มสีสันให้มันสีสวยขึ้นใบมะกรูดใส่ตำตำแล้วแล้วเดี๋ยวเราจะไปผัดเดี๋ยวเราจะมาผัดจ้ะพี่น้องจ๋าแต่ว่าแถวอั่นคันแถวบ้านนอกเราก็กินดิบเลยเด้แต่ก่อนสาวใต้ก็มักกินแต่ดิบๆหั่นล่ะเพราะเดี๋ยวนี้ก็กินดิบอยู่บางเที่ยแต่ว่าเพื่อเป็นเอ่อสุขอนามัยเนาะ เอาได้แล้วเดี๋ยวจะไปกินกับนึ่งปลาแซ่บพี่น้องจ้ะนึ่งปลาดุกนึ่งปลาดุกใส่ผักหลายๆว่ามาน้ำลายไหลไปแซ่บๆกันจ้ะพี่น้องจ้ะ นึ่งปลาฮ้อนๆแล้วจ้ะพี่น้อง นึ่งปลาดุก โอ้ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องปองปายที่น่าฮักสู้ขู่สู้คนมาพอกับสาวตาอีกแล้วจ้าพี่น้องจ้าสาวตาพาพี่พาน้องเขามากินนึ่งปลาดุกจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้นึ่งปลาดุกนาใส่ผักหลายหลายใส่บักบวบใส่บักต้นใส่อันผักกระจรเนาะบ้านเฮาเอิ้นผักกระจร ผักบุ้งหลายอย่าง ผักหลายอย่างจ้าพี่น้องจ้าปลาแดกบอง เฮ็ดวิธีเฮ็ดให้เบิ่งแล้ว โอ้ยสวัสดีตอนบ่ายๆจ้าพี่น้องจ้าบ่ายสามโมงครึ่งเราหิวข้าวแฮง อืม แซ่บ แบบสุกก็แซ่บ อืม เนื้อแน่น Today I'm eating a steamed fish นะ fish steam <laughs> with a limited fish sauce salad. Sticky rice ข้าวเหนียว อืมแซ่บครับ อ้าว sorry <laughs> มันนี่มาลูกมา เป็นข้าวเหนียวไหมไม่เอา ข้าวเหนียวอืมเอาปลาด้วยไหมคะ เอาค่ะ มาสวัสดีก่อนสิลูกสวัสดีค่ะสิลูก สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไปแล้ว
บ๊ายบาย
<laughs> มาสวัสดีแล้วก็บ๊ายบายซ้ำมาเนี่ย อืม มักต้นพี่น้องจ้า
Stick rice only?
อืม โอ้ sticky แล้ว พูดข้าวเหนียวสิลูกข้าวเหนียว
Bye bye.
ข้าวเหนียว
No.
อืม ฮ้อน มาจ้ะพี่น้องจ๋า แซ่บ อืม
Mommy, there's a lemon.
อืม Where's lemon?
Right there. The lemon's right there.
อืม
Hmm.
หมกบวบ
It's a lemon. Do you not know what a lemon is? It's a lemon. Lemons are sour.
เอา เอาไหม ข้าวเหนียวไหม เอาปลาด้วยไหมคะ
That's fish.
โอเค แต่ปลา ปลาให้ลูก ปลา
Huh.
ปลา เวจิเบิลไหม
I said just rice. Not just rice.
เขาแรงหนึ่งปลานี่แหละ ป้อน ปลาดุกมันตัวน้อยมันละเนื้อแน่นมันจ้ะ
I have zero battery.
อืมโอเค ตัวใหญ่ๆเนื้อมันจะฟุยที่กินมากตะไคร้ตะไคร้ใบมะกรูดรับรองบ่คาว <laughs> ผักบุ้งจ้ะที่มีเพิ่นเล่นแล้วแล้วเพิ่นเมื่อยเพิ่นก็หลับจ้ะขากลับแซ่บคักจ้ะพี่น้องจ้ะมือเปื้อนเช็ดมือจักบาทก่อนผักบุ้งแซ่บเขาส่งเหนียวเหนียวคุยคำยังไงก็นะปลาแดกบองบ่เค็มจ้ะอืมอืมเอาม้วนผักใส่บำว่าหนึ่งผักใส่หลายอยู่นะสไตล์พอบกลงมันแหละเหลือน้อยเดียวอืม บักบวบสีแก่ๆบักต้นอ่อนอืมจงตัวนี้ไว้ป้อนคิมิปลาดุกต้องเปิดประตูหน้าบ้านกินข้าวเลย เสียงข้างนอก เสียงรถเสียงลาหนังมันมันมันเดี๋ยวดิพี่น้องจ้ะลูกอืมคำสุดท้ายก่อนจ้ะเอาคำปวมๆกันนะค่อยแสบมันเหมือนตุยมื่นตุยรวยนี่นะโอ้ยปลามันมืนอืมอืมเบิดตุยปลาแดกปิดท้ายจะคำก่อนจ้ะคำยาวๆอืมเบิดคักซ้ำคักอืม น้ำแดงจ้ะพี่น้องจ้า บำรุงเลือด <laughs> อันจ้า กินเราก็ อิ่มเราก็หนังท้องตึงหนังตาก็หย่อนเลย บ้านนี้คนกินข้าวเหนียวนอนหลับดีปานยังพะนะ สิลาพี่ลาน้องเข้าไปคือเก่าแล้วจ้าเบิดแล้วก็ได้เนาะ ขอบคุณขอบคุณสำหรับพี่น้องกำลังใจจากพี่น้องสู่ผู้สุขคนเด้อจะเด้อขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่ง มีความสุขหลายๆคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทอง ร่ำร่ำรวยๆไปแล้วจ้าพี่น้องจ้าพ้อกันคลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย